ดีใจมันก็คิดถึงเธอ ไม่ได้เจอทำไมมันเริ่มไว้วัน
สวัสดีค่ะ เอิร์ธ ภัทรวีค่ะ
กลับกลาย
วันที่ 11 สิงหาคมนี้นะคะ บ่ายโมงตรง เรามีนัดกันที่เพจ Origin Property ค่ะ กับรายการคอนโดหน้า LIVE กับโปรโมชั่น Origin ใจดีอยู่ฟรีไม่ต้องจ่าย 36 เดือนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
นานๆไปก็ดูจะเข้ากัน นานๆวันก็ดูจะชัดเจน และก็เป็นเท่านั้นที่ใจยอมแพ้
สวัสดีครับ พวกเรา Indigo จากค่าย Music Move Record นะครับ ในวันพุธที่ 11 สิงหาคมนี้เวลาบ่ายโมงตรงนะครับ เรามีนัดกันที่เพจ Origin Property รายการคอนโดหน้า LIVE กับโปรโมชั่น Origin ใจดีอยู่ฟรีไม่ต้องจ่าย 36 เดือนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ
คุณเชื่อไหมว่าชีวิตก็เหมือนการทดลอง ยิ่งค้นหา ยิ่งค้นพบตัวตน และที่นี่คุณจะทดลองเป็นอะไรก็ได้ จะทดลองว่ายน้ำแบบนักกีฬามืออาชีพ หรือจะพาย SUP board ชิวๆในสระจะลองตื่นเช้ามาเล่นโยคะ หรือตอนบ่ายลองเต้น cover dance จะลองวิ่งบนลู่ในฟิตเนส หรือ run step ไปบนพื้น ถ้าอยากให้เท่ลองสเก็ตไปในสวน จะทดลองเป็นนักสู้ หรือทดลองเป็นนักรัก จะทดลองทำเบเกอรี่ใน Co Kitchen หรือจะทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใน Co Kitchen จะเป็นคนช่างจินตนาการ หรือส่งต่อจินตนาการ จะนั่งในสวนชื่นชมความคิดสร้างสรรค์ หรือเริ่มที่จะใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะเดินทาง จะช้อปปิ้ง จะลองอะไรก็ได้ถ้าเป็นคุณ Live your value ใช้ชีวิตในแบบที่คุณเชื่อ ที่คอนโดพร้อมอยู่ The Origin สุขุมวิท 105 ลาซาน เริ่มต้น 1.79 ล้านบาท
แกอยู่ไหนอะ
ก็ดาดฟ้าไงที่แกบอกฉันไว้เนี่ยนัดอะไรตรงนี้เนี่ยฉันร้อน
โครงการตั้งอยู่ตรงข้ามด่านฟ้าลาซานนะครับ
ดีใจมันก็คิดถึงเธอ ไม่ได้เจอทำไมมันเริ่มไว้วัน
สวัสดีค่ะ เอิร์ธภัทรวีค่ะ วันที่ 11 สิงหาคมนี้นะคะ บ่ายโมงตรง เรามีนัดกันที่เพจ Origin Property ค่ะ กับรายการคอนโดหน้า LIVE กับโปรโมชั่น Origin ใจดีอยู่ฟรีไม่ต้องจ่าย 36 เดือนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
นานๆไปก็ดูจะเข้ากัน นานๆวันก็ดูจะชัดเจนและก็เป็นเท่านั้นที่ใจยอมแพ้
สวัสดีครับ พวกเรา Indigo จากค่าย Music Move Record นะครับ ในวันพุธที่ 11 สิงหาคมนี้เวลาบ่ายโมงตรงนะครับ เรามีนัดกันที่เพจ Origin Property รายการคอนโดหน้า LIVE กับโปรโมชั่น Origin ใจดีอยู่ฟรีไม่ต้องจ่าย 36 เดือนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ติดต่อจากโครงการ Brixton Pet and Play สุขุมวิท107นะคะ คุณออนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ พอดีเห็นว่าคุณออนลงทะเบียนสนใจโครงการไว้ คุณออนยังสนใจอยู่ไหมคะ
สนใจค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณออนสะดวกเข้าชมโครงการไหมคะ
สะดวกค่ะ อันนี้สามารถเดินทางยังไงได้บ้างนะคะ
คุณออนเดินทางด้วย BTS หรือว่ารถยนต์คะ
BTS ค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็น BTS นะคะ สามารถขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเขียวลงที่สถานีแบริ่งได้เลยค่ะ ตัวโครงการของเรานะคะ สามารถเดินได้จากสถานีค่ะ เพียง 500 เมตรค่ะ
โอ้ เดินไปได้ 500 เมตรนะคะ
ครับผมกำลังเข้าไปครับตอนนี้ผมอยู่แถวสาทรแล้วนะครับ
เอ้ยไหนว่าพาพี่บ่าวไปเที่ยวล่ะพี่บ่าวเซ็งจัง
กาสลอง ตัวจะแบกเปิ้นไปแหมเมินกว่านี้ เปิ้นว่า500 เมตรจะถึงแล้วตัวยังมาเดินไก่มาใจ มันเลยละกา
ไอ้ลังกาที่ไหนลาวน้องบ่าวสวยจังพี่ชอบ
ว้าว ไปไปไป
เฮ้ยอะไรเก้าๆอ่ะคนเหมือนนางฟ้าเอ้ย
อุ๊ยอุ๊ยผู้ชายมาจากไหนอ่ะบอกเคยหันหน้าเลยนะฮักเจิน
เอาสงสัยนางฟ้าปีกหักลมไส้แล้วน้อง <laughs> ไอพี่ช่วยไหม
โฮไอ้ความผีตะเลบ่ต้องมาแสลนแต่นเลย
สวัสดีค่ะ โครงการของเราค่ะ ชื่อโครงการ Big Ton Pet and Play สุขุมวิท 107 นะคะ เป็นโครงการ low rise ค่ะ มีจำนวน 7 ชั้น เดี๋ยวพาไปชมห้องตัวอย่างนะคะ
อ้าวคุณ
อันน่ะเจอกันอีกแล้วนะน้องสาว <coughs> ให้พี่ดูแผลที่หัวเข่าให้น้อง
จะไปไปอูหนัก ตะกี้ยังใครหัวเปิ้นอยู่เลย
เลี้ยงสัตว์ได้ อ๋อ ก็เหมือนกับคอนโดที่เลี้ยงสัตว์ได้ทั่วๆไปใช่ไหมครับ
ฮะ คอนโดเลี้ยงสัตว์ได้ทั่วไปเนี่ยนะ นี่คุณได้ดูโฆษณาบ้างปะเนี่ย
เป้งไฟนอลวัน
ที่ Brixton Pet and Play สุขุมวิท 107 ไม่ใช่คอนโดเลี้ยงสัตว์ได้ทั่วไป แต่ยังเป็น Pet Solution ตอบโจทย์คนรักน้องหมาน้องแมว ไม่ว่าจะมุมไหน เรื่องอะไร เขาก็ใส่ใจทั้งนั้น
เย่เย่
ไม่ว่าจะเป็นประตู 2 ชั้น หรือพื้น SPC ที่ทั้งกันน้ำและรอยขีดข่วนได้เลย แถมยังมีก๊อกน้ำเตี้ย ไว้ให้น้องหมาน้องแมวอีกด้วย ส่วนกลางก็ตอบโจทย์ มีทั้งของคนและของสัตว์ ทั้งชั้นดาดฟ้า แล้วก็สวน ครบอะ
จะเอาจะเอา
และก็ยังมีบริการอีกมากมาย เพราะว่าเขามี pet shop อยู่ใต้ตึก ขาดเหลืออะไรก็ลงไปซื้อได้เลย
ขนมขนม
Pet Hotel บริการรับฝากสัตว์เลี้ยง 24 ชั่วโมง Pet Grooming บริการอาบน้ำตัดขน
น้องบอชอบอาบน้
Pet Health Care Service ที่ทางโครงการร่วมกับโรงพยาบาล เวลาน้องแมวเจ็บป่วย ก็ใช้บริการรถรับส่งได้เลย
เอาอันนี้เอาอันนี้
นี่ยังไม่รวมประกันสัตว์เลี้ยงที่เขาก็มีบริการให้นะ ใช่ไหมคะ ฉันถึงได้เลือกโครงการนี้ไง หัวเราะอะไร ยิ้มอีกแล้ว แล้วคุณล่ะ
เพราะทำเล
เพราะใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีแบริ่งเพียงแค่ 500 เมตร ไม่ว่าจะเข้าเมืองหรือว่าเปลี่ยนสายก็นั่งไปแค่หนึ่งสถานี ก็จะถึง interchange รถไฟฟ้าสายสีเหลืองละ เหตุผลนี้สินะ
เป็นเซลล์ที่นี่ใช่ไหมเนี่ย ขายทุกอย่างแทนเขาเลยนะ มันไม่ใช่แค่นั้นหรอกครับ เรื่องของการเดินทางไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าเท่านั้นที่สะดวก แต่ตัวโครงการยังใกล้กับทางด่วนบางนาเพียง 2 กิโลเมตร หนีรถติดขึ้นทางด่วนไปทำงานในเมืองสบาย แถมยังมีห้างและ community mall รายล้อม
โอ้ ว้าว
ทั้งเซ็นทรัลบางนา เมกะบางนา แถมส่วนใหญ่ก็เป็น pet friendly ด้วย
สุดยอด
แล้วถ้ามองเผื่ออนาคตเนี่ย แถวนี้ก็ยังมีโรงเรียนนานาชาติมากมาย ทั้งเซนต์แอนดรูว์เบิร์กลีย์และบางกอกพัฒนา และถ้าเจ็บป่วยก็มีโรงพยาบาลใกล้ๆ ทั้งของคนและของสัตว์
ถูกใจพี
ทั้งโร่งพยาบาลสินแพทย์ ศิครินทร์ไทยนครินทร์โรงพยาบาล
นานๆวันก็ดูจะชัดเจนและก็เป็น
สวัสดีค่ะ เอิร์ธภัทรวีนะคะ อยู่กันในรายการคอนโดน่า LIVE ค่ะ กับ Origin ใจดีค่ะ อยู่ฟรี 36 เดือนนะคะ จองเพียง 5,000 บาทเท่านั้น ถ้าเราจองใน LIVE นี้นะคะ รับฟรีไปเลยค่ะ บัตรน้ำมันมูลค่า 5,000 บาทนะคะ วันนี้เรามาฟังเพลงกัน แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใคร กลัวก็จะคิดไปไกลได้ไหม Know that I can call you mine กลัว